เอาครับ Zero One นะครับคาเมนไรเดอร์ Zero One ตอนที่ 41 แล้วฉันบอก 31 ไปเมื่อกี้ 41 แล้วนะ
41 41
ในตอนที่แล้วนะครับอาร์คเนี่ยได้เข้าทำลายบริษัท Hidden Manufacturing ของอารูโตะไปนะครับแล้วก็หวังจะเอาชีวิตของอารูโตะด้วยนะเพราะว่าความตายของอารูโตะเนี่ยมันคือผลลัพธ์ที่อาร์คเนี่ยคาดการเอาไว้แล้วนะฮะทว่าอารูโตะครับก็รวมพลังกับอิสุแล้วก็ก้าวข้ามอาร์คไปด้วยการสร้างเซโร่ทูไรเวอร์ขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เซโร่ทูแล้วก็เอาชนะอาร์คได้สำเร็จครับผม
อืม
ทีนี้เนี่ยโฮโรบิเนี่ยก็ได้พาตัวอิคาซึจินะครับกลับมายังฐานลับของเม็ทสึโบจินไรครับอิคาซึจิตอนที่แล้วก็ถูกอาร์คสิงร่างไปนะฮะแต่ก็โดนอารูโตะเตะอาร์คหลุดจากร่างแล้วก็หมดสติไปโฮโรบิก็เลยพาตัวกลับมายังฐานลับนั่นเองครับ ซึ่งนากิเนี่ยแทบไม่อยากเชื่อนะครับว่าอาร์คเนี่ยจะเสียท่าอารูโตะได้ครับด้านอิคาซึจิเนี่ยก็รู้ดีครับว่าถึงอาร์คจะถูกทำลายลงไปแล้วเนี่ยแต่ทุกอย่างเนี่ยคงไม่จบลงง่ายๆแบบนี้แน่นอนนะฮะ
ครับ
ซึ่งโฮโรบินะครับก็อธิบายนะครับว่าตราบเท่าที่ยังมีดาวเทียมอยู่บนฟากฟ้าเนี่ยนะฮะอาร์คก็ยังคงกลับมาได้เสมอนั่นแหละไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ
อืม
ด้านอารูโตะกับเพื่อนๆนะครับก็ช่วยกันเก็บฮิวมาเกียโปรไกส์คีนะครับที่มันกระจัดกระจายกันไปตอนที่เกิดระเบิดนะแต่ก็ไม่รู้ว่าโปรไกส์คีไม่ระเบิดไปด้วยได้ไงนะฮะก็ไปเก็บเอาตามซากตึกนะครับก็เก็บกันมาจนครบถ้วนครับอิสุก็รู้สึกดีใจนะครับที่ข้อมูลของเหล่าฮิวมาเกียเนี่ยยังคงปลอดภัยกันดีครบทุกคนเลยนะ และด้วยความที่บริษัท Hidden Manufacturing ของอารูโตะเนี่ยถูกทำลายจนไม่เหลือชิ้นดีแล้วนะครับ ยูอะนะครับก็เลยถามอารูโตะว่าจะเอายังไงต่อไปดี อารูโตะครับก็ยิ้มแล้วก็ตอบกลับอย่างมั่นใจเลยครับว่าเขาเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ที่เขาทำเนี่ยก็เพื่อให้ความฝันของเขาแล้วก็เหล่าฮิวมาเกียเนี่ยเป็นจริงรวมถึงเพื่อช่วยเพื่อนพ้องของจินอย่างเหล่าเม็ทสึโบจินไรด้วยนะครับอารูโตะนี่เรียกได้ว่าทำเพื่อฮิวมาเกียอย่างแท้จริงนะ
สุด
อิซามุครับพอได้ยินคำตอบของอารูโตะนะก็ยิ้มนะครับแล้วก็ถามอารูโตะว่านั่นคือกฎของนายงั้นเหรอ อารูโตะครับก็เลยหันมาตอบกลับด้วยมุกตลกที่ห่างหายกันไปนานนะครับว่าใช่แล้วกฎ กฎกระโดดกฎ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  นี่แหละมุกสไตล์อารูโตะไงล่ะ <laughs> ทุกคนก็งงกันไปนะครับ คือญี่ปุ่นนะครับเขาเล่นอย่างนี้อิซามุเนี่ยปกติเขาจะใช้ทับศัพท์เลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะใช้ที่แปลว่ากฎเนี่ยเขาจะใช้คำว่า rule แทน rule ที่แปลว่ากฎนะ rule ภาษาอังกฤษจะแปลว่ากฎนะครับกฎเกณฑ์หรือว่าหลักการนะฮะคือ rule เนี่ย
ๆครับ
มุกเนี้ยมันเล่นยากหน่อยเพราะอารูโตะเนี่ยแยกตัวสะกดคำว่า rule ออกมาภาษาญี่ปุ่นจะเป็นรูรุ ก็คือรูรุประมาณนั้นนะครับแล้วคำว่ารูรุเนี่ย อารูโตะเล่นเป็นจังหวะครับเป็นรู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  แบบนี้ คืออันเนี้ยบอกตรงๆว่าจนปัญญาเหมือนกันเพราะรูรู้เนี่ยมีค่อนข้างหลายความหมายมากนะครับใช้รัวๆแบบเนี้ยไม่รู้ว่าจะเอาความหมายไหนมาเล่นบ้าง หรือว่าเขาอาจจะแค่ทำจังหวะล้อเลียนเพลงหรืออะไรสักอย่างก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ถือว่าเขาแค่ทำจังหวะกันละกันนะฮะเพราะแม่งยากจริงๆนะเอาเป็นว่า มุกแค่มุกทำจังหวะครับรู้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  อิซามุก็หันควับไปแล้วก็กลั้นขำจนแทบไม่ไหวครับเรียกได้ว่าอันเอาไว้ทุกอย่างที่มีไม่อยากจะหลุดขำแต่สุดท้ายทนไม่ไหวครับอิซามุเนี่ยหลุดขำออกมาพอดีครับแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาขำออกมาครับเพราะว่าด้านหลังครับเกิดระเบิดออกมาในจังหวะเดียวกับที่อิซามุขำเป๊ะๆเลยนะฮะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าอิซามุแม่งขำออกมานะ
อืม
ในขณะที่ทุกคนครับกำลังสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
รอด
จินก็ดูเหมือนว่าจะรู้อะไรบางอย่างครับแล้วก็เริ่มเคลื่อนไหวทันทีครับผม ตอนนี้นะครับได้เกิดระเบิดไปทั่วทั้งเมืองเลยครับ ซึ่งอารุโตะเนี่ยก็รีบครับขับมอเตอร์ไซค์ของเขาครับเร่งไปยังที่เกิดเหตุครับแล้วก็ช่วยอพยพผู้คนครับให้เลี่ยงจากการโดนระเบิดนั่นเองครับมอเตอร์ไซค์เริ่มโผล่ทีแล้วนะหลังๆมานี้ ส่วนอิซามุกับยูอาครับก็ตรงเข้าไปในตัวเมืองครับแล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะฮะที่อยู่ตามตัวเมืองครับ ซึ่งระหว่างที่อิซามุครับกำลังพาผู้บาดเจ็บไปที่โรงพยาบาลเนี่ยยูอาครับก็ตรวจเช็คข้อมูลนะฮะผ่านทางไรซ์โฟนเพื่อหาสาเหตุของแรงระเบิดเหล่านี้ครับจนได้รู้สาเหตุนะฮะ เช่นเดียวกับทางไกครับก็ทำงานค่อนข้างไวนะครับไกเนี่ยสามารถรู้สาเหตุของการเกิดระเบิดเหล่านี้ได้แล้วนะครับ ไกรู้นะครับว่านี่เป็นฝีมือของอาร์คนะครับที่ทำการแฮ็กไปยังโครงสร้างระบบของตัวเมืองครับแล้วก็ทำให้มันเกิดระเบิดขึ้นทั่วเมืองครับ ซึ่งมันจะก่อความวุ่นวายแล้วก็สร้างความเสียหายกับชาวเมืองมากนะครับไกบอกว่านี่น่ะมันเป็นการเริ่มต้นการกวาดล้างมนุษยชาติยังไงล่ะ รองประธานพอได้ยินแบบนี้ก็ตื่นกลัวเลยครับสั่นกลัวไปหมดครับรองว่ามนุษยชาติจะสูญสิ้นแล้ว ลูกหาบเองก็โอ้โหสั่นกลัวตามรองประธานครับก็ถามว่ารองประธานว่าเฮ้ยจะเอายังไงกันดีเนี่ยรองประธานก็บอกว่าเราหนีกันดีกว่าหนีกันเถอะ แต่ทว่าครับอิสุก็ปรากฏตัวขึ้นที่ห้องของประธานครับเพื่อขอความร่วมมือจากบริษัท Hidden Intelligence นั่นเองครับ ด้านสมาชิกกลุ่มเม็ทสึโบจินไรครับก็ได้เห็นการเคลื่อนไหวของอาร์คที่ทำการระเบิดตัวเมืองครับแต่ว่าอาร์คเนี่ยกลับไม่มีคำสั่งอะไรส่งมาว่าให้พวกเขาเนี่ยไปทำอะไรต่อดีนะครับ อิคาซึจิก็เลยไม่พอใจมากเลยครับเพราะว่าอาร์คเนี่ยเคลื่อนไหวโดยที่ไม่สั่งการเม็ทสึโบจินไรเลย นากิก็เลยออกปากถามโฮโรบินะครับว่าถ้าหากอาร์คตัดสินใจไปแล้วล่ะว่าจะกวาดล้างมนุษยชาติตัวคนเดียว แล้วพวกเราเนี่ยจะมีตัวตนไปเพื่ออะไรล่ะ อิคาซึจิก็เลยยิ่งไม่พอใจเลยครับว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็นั่นหมายความว่าเม็ทสึโบจินไรอย่างพวกเราเนี่ยมันก็แค่เศษขยะที่ไม่มีความหมายยังไงล่ะ โฮโรบิเนี่ยก็เลยลุกขึ้นบอกให้ทุกคนใจเย็นก่อนนะครับเพราะว่าการปรากฏตัวของเซโร่ทูเนี่ยมันทำให้อาร์คต้องเปลี่ยนแผนครับไม่ว่ายังไงเนี่ยอาร์คจะต้องกลับมาแล้วก็ชี้นำเหล่ายูมาเกียอย่างแน่นอน ทว่าตอนนั้นเองครับจินก็ปรากฏตัวขึ้นที่ฐานลับครับแล้วก็แย้งโฮโรบิขึ้นมานะครับว่าไม่หรอก เราเนี่ยจะเชื่อใจอาร์คไม่ได้นะ จินครับเริ่มขอโทษเหล่าสมาชิกเม็ทสึโบจินไรทันทีครับจินคิดว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของเขาเองครับ จินคิดว่า ถ้าเขาคืนชีพอาร์คกลับมาได้เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสในการทำลายอาร์คลงไปได้ครับ โดยการเสียสละแผนของจินนะครับก็คือการทำให้อาร์คเนี่ยควบคุมร่างโฮโรบิแล้วก็เสียสละโฮโรบิครับทำลายอาร์คไปพร้อมกับร่างของโฮโรบิเลยนั่นเองครับ แต่ว่าสุดท้ายแผนมันก็ไม่ตรงตามที่จินคิดครับ จินเนี่ย <coughs> แน่นอนว่าอาร์คเนี่ยคาดการความคิดของจินเอาไว้แล้วครับจินเลยเข้าใจว่าเขาเนี่ยคิดง่ายเกินไป แต่ถ้าเป็นอารูโตะละก็นะครับถ้าเป็นอารูโตะเนี่ยอารูโตะสามารถทำให้ฮิวมาเกียเนี่ยมีหัวใจแล้วก็เลี่ยงจากการถูกแฮกได้ครับ ถ้าเป็นอารูโตะละก็ อารูโตะจะต้องสามารถก้าวข้ามอาร์คได้อย่างแน่นอน แต่โฮโรบิพอได้ฟังก็ไม่พอใจครับเพราะว่าอารูโตะเนี่ยตีตัวเป็นศัตรูของเม็ทสึโบจินไรครับเขาไม่มีทางยอมไปร่วมมือกับศัตรูของเม็ทสึโบจินไรแน่นอนนะฮะ แต่ว่าจินครับก็แย้งขึ้นอีกทีครับว่ามันไม่ใช่เลยเพราะอารูโตะเนี่ยไม่ได้ทำลายอิคาซึจิยังไงล่ะนั่นหมายความว่าอารูโตะเนี่ยไม่ได้ตีตัวเป็นศัตรูกับเม็ทสึโบจินไรเลยอารูโตะเนี่ยตีตัวเป็นศัตรูกับอาร์คแค่นั้นเองครับพูดอย่างนี้ก็ทำให้อิคาซึจิเนี่ยคิดตามเหมือนกันว่าเขาแค่แบบถูกช่วยเอาไว้ให้พ้นจากเงื้อมือของอาร์คนะฮะ โฮโรบิครับก็เลยคว้าคอเสื้อของจินขึ้นมาแล้วก็บอกให้จินเนี่ยหุบปากซะ เพราะว่าตอนนั้นเองครับการแฮ็กโครงสร้างระบบเมืองเนี่ยก็หยุดลงนะครับทำให้การระเบิดเนี่ยมันก็หยุดลงซะอย่างนั้นเลยนะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ กลับมาที่โฮโรบิอีกครั้งครับ โฮโรบิเนี่ยยืนกรานกับจินนะครับว่าการกวาดล้างมนุษยชาติเนี่ยคือหน้าที่ของพวกเรา จินก็เลยขอร้องให้โฮโรบิเนี่ยตาสว่างสักทีครับอาร์คเนี่ยแค่ใช้ประโยชน์จากเหล่าฮิวมาเกียแค่นั้นเองฮิวมาเกียอย่างพวกเราเนี่ยควรจะมีอิสรภาพสิ นากิที่ขี้สงสัยอยู่แล้วครับก็เลยถามจินขึ้นมานะฮะว่าถ้าหากพวกเราได้รับอิสระแล้วพวกเราจะเป็นยังไงต่อล่ะ จินนะฮะก็เลยหันมาเกลี้ยกล่อมนากิเลยนะครับว่าถ้าเราเป็นอิสระแล้วนะพวกเราก็จะตามหาความฝันของเราแล้วเราจะใช้ชีวิตด้วยความต้องการของพวกเราเองไงล่ะ นากิกับอิคาซึจินะครับก็เก็บคำพูดของจินมาคิดตามเหมือนกันนะครับแต่ว่าโฮโรบิครับปฏิเสธเสียงแข็งครับแล้วก็ประกาศกับจินนะครับว่าผู้ที่ต่อต้านเจตจำนงของอาร์คจะต้องถูกกำจัดทิ้ง พูดจบโฮโรบิก็หยิบฟอร์ไรเซอร์ออกมาครับ จินเห็นแบบนี้ก็รู้แล้วครับว่าโฮโรบิเนี่ยต้องการจะสู้ครับจินก็เลยหยิบสแลชไลเซอร์ขึ้นมาเช่นกันครับแล้วก็บอกกับโฮโรบิว่าเขาจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด จากนั้นทั้งคู่ครับก็ทำการแปลงร่างแล้วก็เข้าต่อสู้กันทันทีครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าประสบการณ์แล้วก็ทักษะของจินเนี่ยมันด้อยกว่าโฮโรบิอยู่แล้วครับจินก็เลยกลายเป็นกระสอบทรายให้โฮโรบิกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวนะฮะ จนโฮโรบิเนี่ยระดมยิงลูกศรออกจาก Attach Arrow ของเขานะฮะ จินก็เลยตอบโต้ด้วยกระสุนจากขนนกด้านหลังของเขาจากปีกของเขานะฮะแต่ว่าแรงระเบิดจากการปะทะของกระสุนนะฮะ ก็สร้างจังหวะให้โฮโรบิเนี่ยยืดเหล็กในออกมาแล้วก็แทงร่างของจินเต็มๆครับจนจินเนี่ยคืนร่างไปครับ โฮโรบิครับก็เลยเอา Attach Arrow ของเขาเนี่ยจ่อหน้าจินแล้วก็บอกว่าจบลงแค่นี้แหละ จินที่เห็นการกระทำนี้ของโฮโรบินะครับ ก็ถามโฮโรบินะครับว่าการทำลายจินเนี่ยเป็นความต้องการของอาร์คหรือว่าเป็นความต้องการของโฮโรบิกันแน่ แต่โฮโรบิเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับโฮโรบิก็เลย เลือกที่จะคืนร่างนะครับแล้วก็เดินจากไปในทันทีครับ ตัดไปที่โรงพยาบาลในตัวเมืองครับ ก็ตอนนี้โรงพยาบาลเนี่ยเต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บจากแรงระเบิดทั่วเมืองนะครับทั้งยูอะแล้วก็อิซามุเนี่ยก็ต้องมาช่วยปฐมพยาบาลด้วยเพราะว่าคนไม่พอครับ อารุโตะที่ตามมาสมทบครับก็เลยบอกพวกยูอะว่าให้ทนกันอีกหน่อยนะเพราะว่าเขาเนี่ยขอความช่วยเหลือไปแล้ว อิซามุก็เลยงงครับว่าเฮ้ยไปขอความช่วยเหลือจากใครล่ะ <coughs> จังหวะนั้นเองครับอิสุก็เลยกลับมาแล้วก็รายงานผลจากการขอความช่วยเหลือนะฮะทันทีเลยนะ อารุโตะเนี่ยขอให้อิสุครับไปที่บริษัท Hidden Intelligence ครับแล้วก็ขอร้องให้ไกเนี่ยอนุญาตให้นำฮิวมาเกียร์กลับมาใช้งานครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนักดับเพลิงแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต่างขาดคนกันแบบทั่วทั้งเมืองเลยนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะรับมือกับภัยพิบัติทั่วเมืองได้ครับ เพราะงั้นการช่วยเหลือความช่วยเหลือจากฮิวมาเกียร์เนี่ยก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆรองประธานครับพอเห็นอิสุพูดขออย่างนี้กับคนอย่างไกนะครับก็เลยลากตัวออกมาเลยครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคิดว่าขอกับคนแบบนี้เขาจะยอมเหรอ ซึ่งไกครับ ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ตอบคำถามอิสุครับไกให้คำตอบว่าเขาคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ก็แปลว่าไม่สามารถเอาฮิวมาเกียร์กลับมาใช้งานได้นะฮะ อารุโตะครับพอได้รับคำตอบไม่รู้คำตอบของไกนะครับก็เลยผิดหวังครับ อิซามุก็บ่นนะครับว่าเฮ้ยจะไปคาดหวังอะไรกับไอ้เจ้า1,000%นั่นน่ะมันคาดหวังไม่ได้หรอก อารุโตะครับคิดว่าพลังของ Hidden Intelligence เนี่ยจำเป็นกับสถานการณ์ในตอนนี้อย่างมากเลยครับ แต่ทว่าครับอิสุเนี่ยยังเล่าสิ่งที่ไกพูดไม่จบครับ อิสุบอกว่าไกเนี่ยไม่ได้ตอบรับคำขอจากเราก็จริงครับแต่กลับกันครับไกเนี่ยเป็นฝ่ายส่งคำขอมาถึงอารุโตะเองเลยครับผม ตัดไปที่บอร์ดนะครับที่ห้องประชุมบอร์ดบริหารของ Hidden Intelligence ครับ ไกได้เรียกตัวผู้ บริหารทั้งหมดของบริษัทมาเพราะว่ามีเรื่องที่จะประกาศนะครับ ไกบอกว่าจากสถานการณ์ที่ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะครับไกเนี่ยตัดสินใจที่จะยื่นซองขาวครับลาออกจากตำแหน่งประธานบริษัท Hidden Intelligence นะครับก็เลยสร้างความตกใจให้ในห้องประชุมมากครับโดยเฉพาะรองประธานครับก็ลุกขึ้นต่อว่าไกเลยครับว่าสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ดันจะมาลาออกเนี่ยนะคิดจะปัดความรับผิดชอบหรือไงเนี่ย ไกนะครับก็เลยลุกขึ้นแล้วก็ขอให้ทุกคนเงียบครับพร้อมกับอธิบายว่าเขาเนี่ยมีเหตุผลในการกระทำแบบนี้ครับ เพราะว่าไกเนี่ยเล็งเห็นว่ามีผู้ที่เหมาะสมที่จะมาชี้นำบริษัท Hidden Intelligence ที่เขารักได้ครับ ซึ่งชายคนนั้นครับเป็นผู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งประธานมากกว่าเขาและจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ในตอนนี้ได้อย่างแน่นอนครับ ไก่พูดจบครับก็ทำการผายมือขึ้นไปทางรองประธานทันทีครับ <laughs> แล้วก็พูดว่าคนคนนั้นก็คือคุณนั่นเอง รองประธานครับโอ้โหพอเห็นอย่างนี้ก็โอ้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่บอกโอ้ยคิดไปแล้ววันนี้ต้องมาถึงโอ้ยแต่เรายังไม่ได้เตรียมใจเลยอะขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ป่ะ ทว่าครับเซียสตาก็มาสะกิดรองประธานครับแล้วก็ชี้ไปข้างหลังครับเพราะว่าไกเนี่ยมันหมายถึงคนที่อยู่ด้านหลังรองประธานต่างหาก ชายคนนั้นครับก็คือฮิเดนอารุโตะประธานคนก่อนของบริษัทฮิเดนอินเทลเจนนั่นเองครับ ไกนะครับเอ่ยถามอารุโตะทันทีเลยนะครับว่ามาถึงที่นี่ได้ก็หมายความว่านายยอมรับคำขอของฉันแล้วใช่ไหม อารุโตะครับก็ตอบรับทันทีครับว่าใช่แล้วก็หันหน้านะครับไปประกาศกับเหล่าบอร์ดบริหารว่าตอนนี้ผู้คนทั่วโลกกำลังเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ที่ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ได้เนี่ยมนุษย์กับฮิวมาเกียเนี่ยจำเป็นจะต้องร่วมมือกัน ทุกคนช่วยเชื่อมั่นในตัวพวกเขาอีกสักครั้งจะได้ไหมเชื่อในหัวใจของเหล่าฮิวมาเกีย ซึ่งพอพูดจบครับเหล่าบอร์ดบริหารก็เงียบครับไม่ได้ตอบอะไรกลับมาครับแต่รองประธานครับพอได้ฟังคำพูดของอารุโตะก็เลยยิ้มออกมาครับแล้วก็บอกกับอารุโตะว่าคำพูดแบบนี้แหละที่เราอยากจะได้ยินท่านประธาน พูดจบรองประธานก็จับมือกับอารุโตะครับยอมรับซึ่งกันและกันอย่างเป็นทางการเลยครับท่ามกลางเสียงปรบมือของบอร์ดบริหารครับผม และเมื่อเข้ารับตำแหน่งครับอารุโตะก็เริ่มทำงานทันทีเลยครับอารุโตะเนี่ยประกาศข่าวออกไปทั่วทั้งเมืองเลยนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วทั้งเมืองในตอนนี้มันมีสาเหตุมาจากปัญญาประดิษฐ์ที่ชั่วร้ายอย่างอาร์คครับผม นอกจากนี้เหตุการณ์เดย์เบรกแล้วก็การคลุ้มคลั่งของฮิวมาเกียเนี่ยสาเหตุทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยล้วนเกิดมาจากอาร์คทั้งสิ้นครับณตอนนี้ครับเป็นเวลาที่มนุษย์แล้วก็ฮิวมาเกียเนี่ยจะต้องยืนหยัดร่วมกัน ถ้าต่างฝ่ายต่างยื่นมือเข้าช่วยเหลือกันแล้วก็เราจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคที่อาร์คสร้างขึ้นได้อย่างแน่นอนและสักวันวันที่มนุษย์และฮิวมาเกียจะได้มีรอยยิ้มร่วมกันเนี่ยจะต้องมาถึงอย่างแน่นอน พูดจบครับอารุโตะก็เริ่มส่งฮิวมาเกียเนี่ย เริ่มส่งเหล่าฮิวมาเกียฝีมือดีเนี่ยออกไปสนับสนุนตัวเมืองทันทีครับ เริ่มจากลุงโอยากาตะครับเป็นเซต5คนนี้ครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีฮิวมาเกียช่างไม้นั่นเองครับก็ออกไปทำการฟื้นฟูบ้านเรือนในตัวเมืองครับที่เสียหายเนี่ยก็ไปฟื้นฟูไปทำการซ่อมแซมครับผม อีกด้านครับคุณหมอโอมิโกโตะครับก็รวมถึงเหล่าฮิวมาเกียนางพยาบาลด้วยครับก็ร่วมมือกันแล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอย่างรวดเร็วครับไม่ใช่แค่การรักษาทางแผลทางกายครับแต่ว่ายังคอยให้กำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยครับ ก็เยียวยาแผลทางใจได้ด้วยนะ นอกจากนี้ครับยังมีอิจิอิจิคิวโนสเกะครับที่กลับมานะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่นักดับเพลิงครับแล้วก็ทำการสั่งหน่วยฮิวมาเกียนักดับเพลิงเนี่ยได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็ฉับไวเลยซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการเรียนรู้มาจากหัวหน้าโฮมุระนั่นเองที่เป็นมนุษย์ครับ และในขณะเดียวกันนั้นครับนากิครับปรากฏตัวต่อหน้าอิซามุครับผม อิซามุเนี่ยถามนากิว่าต้องการอะไรครับแต่ตัวนากิเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ นากิก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งครับก่อนจะถามอิซามุว่าพวกเราเนี่ยมีตัวตนอยู่เพื่ออะไรกันแน่ อิซามุก็ตอบกลับทันทีครับว่าเรื่องนั้นน่ะเธอก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนี่นะ ทีนี้ก็ตัดไปที่ศูนย์วิจัยทางอวกาศของ Hidden Intelligence ครับซูบารุครับได้กลับเข้าประจำการอีกครั้งครับแล้วก็เตรียมตัวเดินทางออกไปสู่อวกาศครับ ซูบารุยังคงจำคำพูดของพี่ชายของตนนะฮะได้อย่างดีเลยนะครับ ว่าทะเลดาวบนอวกาศ นั้นกำลังรอเขาอยู่ครับ แต่ก่อนจะเดินทางไปถึงจรวดอวกาศครับ อิคาซึจิครับ หรือว่าพี่ชายของซูบารุเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าซูบารุอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ก็ตัดไปเลยครับ ไปทางผู้ประกาศข่าวครับได้ทำการรายงานสถานการณ์ในปัจจุบันทันทีครับว่าตอนนี้ จากความร่วมมือของเหล่าฮิวมาเกียก็เลยสามารถช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากได้นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอนาคตก้าวแรกที่ผู้คนและฮิวมาเกียเนี่ยร่วมมือกันแล้วก็สร้างมันขึ้นมาก็เป็นได้ ในขณะที่เหล่าฮิวมาเกียครับกำลังช่วยเหลือผู้คนอยู่แต่ก็มีฮิวมาเกียที่คิดจะทำลายผู้คนเช่นกันครับ โฮโรบิครับเล็ง Attach Arrow ไปยังกลุ่มเด็กที่กำลังเล่นสนุกกันอยู่ครับ ซึ่งกลุ่มเด็กกลุ่มนั้นก็อยู่ภายใต้ความดูแลของฮิวมาเกียด้วยครับ แต่นะครับเสียงของอารูโตะเนี่ยก็ดังก้องในหัวของโฮโรบิครับ อารูโตะเคยบอกกับโฮโรบิว่าโฮโรบิเนี่ย ที่โฮโรบิปกป้องจินเอาไว้เนี่ยไม่ใช่เพราะความต้องการของอาร์คแต่เป็นความต้องการของโฮโรบิที่อยากจะเป็นพ่อของจินนะครับโฮโรบิพอคิดแบบนี้นะครับได้ยินคำพูดพวกนี้ก็เลยลดอาวุธลงครับผม จินที่แอบตามมาครับพอเห็นท่าทีของโฮโรบิแบบนี้ก็เลยบอกกับโฮโรบิว่านึกออกแล้วใช่ไหมว่าทำไมตอนนั้นน่ะโฮโรบิถึงช่วยจินเอาไว้ ตอนนั้นน่ะโฮโรบิทำก็เพราะความต้องการของตัวเองไม่ใช่หรือไง โฮโรบิครับ ก็เลยพยายามที่จะปฏิเสธครับแต่ว่าในตอนนั้นเองครับอาร์คก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งครับ อาร์คเชื่อมต่อกับโฮโรบิครับแล้วก็บอกว่าการคำนวณหาผลลัพธ์ใหม่เนี่ยเสร็จสิ้นแล้ว โฮโรบิก็เลยตอบรับนะครับว่าเขากำลังรออยู่เลยกำลังรอการชี้นำจากอาร์คอยู่พอดีนะฮะ อาร์คนะครับได้ทำการเข้าควบคุมร่างของโฮโรบิครับแล้วก็ประกาศเจตจำนงของเขาหลังจากนี้นะครับว่าฮิวมาเกียเนี่ยไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้วทุกๆอย่างจะต้องถูกทำลายทั้งหมด พูดจบครับอาร์คก็ควบคุมร่างของจินแล้วก็เข้าอาร์คร่างของโฮโรบิครับแล้วก็เข้าโจมตีจินทันทีครับ จินก็พยายามรับมืออาร์คครับแล้วก็บอกให้โฮโรบิเนี่ยตาสว่างได้แล้วแต่ก็ไม่เป็นผลครับ จินนะฮะตั้งรับการโจมตีของอาร์คนะครับ ตั้งรับการโจมตีจาก Attach Arrow นะครับทำให้อาร์คเนี่ย มีช่องว่างนะครับดึงดาบของโฮโรบิออกมาใช้งานโอ้โหสักทีนะ ฟันจินจนล้มลงครับจากนั้นก็เหยียบร่างของจินเอาไว้ครับแล้วก็คิดที่จะใช้ดาบเล่มนี้ครับแทงเข้าใส่จินทันทีครับ แต่ว่าครับอารุโตะครับปรากฏตัวแล้วก็เห็นแบบนี้ทันทีก็เลยพุ่งเข้าใส่ครับแล้วก็ตะโกนว่าเฮ้ยนั่นเป็นสิ่งที่โฮโรบิต้องการแล้วงั้นเหรอ พอสิ้นเสียงตะโกนของอารูโตะครับดาบที่พุ่งเข้าใส่จินก็หยุดชะงักลงครับ ซึ่งอาร์คเองก็ยังตกใจครับว่าทำไมดาบเล่มนี้ ยังหยุดลงได้ครับ โฮโรบิครับนึกย้อนไปยังเรื่องทุกอย่างสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาตลอดครับแล้วก็ถามอาร์คนะครับว่าทำไมอาร์คถึงคิดที่จะทำลายฮิวมาเกียล่ะ อาร์คนะครับก็ไม่พอใจที่โฮโรบิเนี่ยตั้งคำถามกับเขาครับไม่พอใจที่โฮโรบิเนี่ย มีคำถามต่อต้านคำสั่งของเขานะฮะ อาร์คจึงใช้ข้อมูลความชั่วร้ายเนี่ย ครอบคลุมร่างของโฮโรบิเอาไว้นะครับแล้วก็บอกว่าโฮโรบิเนี่ยไม่สามารถปฏิเสธความต้องการของอาร์คได้หรอก แต่โฮโรบิครับ ต่อต้านความชั่วร้ายของอาร์คนะครับต่อต้านเจตจำนงของอาร์คแล้วก็เคลื่อนไหวตามที่เขาต้องการครับพุ่งเข้าไปซัดหมัดใส่หน้าอาร์คทันทีครับ จนอาร์คเนี่ยหลังจากโดนหมัดซัดหน้าเข้าไปครับก็เลยหนีออกจากร่างโฮโรบิครับแล้วก็ไปสิงร่างของจินแทนครับ อาร์คนะครับไม่พอใจโฮโรบิมากๆครับจึงประกาศว่าคนที่ต้องสูญสิ้นไปก่อนคงต้องเป็นโฮโรบิแล้วล่ะ จากนั้นครับก็ทำการแปลงร่างเป็นอาร์คเซโร่ทันทีครับ โฮโรบิครับลุกขึ้นยืนแล้วก็บอกกับอาร์คนะครับว่าฮิวมาเกียจะเป็นผู้ครอบครองโลกใบนี้ ที่ต้องสูญสลายไปน่ะคือแกต่างหากล่ะอาร์ค นี่แหละคือความต้องการของเม็ทสึโบจินไรไม่สิความต้องการของฉันต่างหาก โฮโรบิครับขอให้อารูโตะเนี่ยช่วยเหลือจินร่วมกับเขาครับแล้วก็ บอกให้อารูโตะเนี่ยก้าวข้ามอาร์คให้เขาดูหน่อยนะครับ ทั้งอารูโตะแล้วก็โฮโรบิครับก็เลยสวม driver แล้วก็ทำการแปลงร่างครับเพื่อเข้าต่อสู้กับอาร์คร่วมกันเป็นครั้งแรกเลยนะ อารูโตะกับโฮโรบิครับไล่ตอนอาร์คซะอยู่หมัดเลยครับทั้งสองคนร่วมมือกันแล้วก็ซัดอาร์คซะ กระเด็นครับผมในขณะที่อารูโตะโจมตีนะครับอาร์คเนี่ยอ่านออกเหมือนกันนะแต่อารูโตะครับยังคงสร้างจังหวะที่เหนือความคาดหมายนะครับแล้วก็เข้าโจมตีอาร์คได้อย่างรุนแรงนะฮะ ก็เลยเปิดช่องให้โฮโรบิโจมตีครับแต่ด้านอาร์คเองก็สร้าง Progrise Hopper Blade นะครับของ Metal Cluster นะแล้วก็โจมตีใส่โฮโรบิจนกระเด็นครับ อารูโตะที่พุ่งเข้าใส่อาร์คนะครับก็คำนวณนะฮะคาดการสถานการณ์ใหม่ครับรู้ว่าอาร์คจะซัดพลังเข้าใส่โฮโรบิครับก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายแล้วก็วาร์ปมาช่วยโฮโรบิแทนครับ แล้วก็หยิบเอา Progrise Hopper Blade ของตัวเองเนี่ยมารับการโจมตีของอาร์คนะครับแล้วก็สวนกลับไปพร้อมกับโฮโรบิครับเลยทำให้อาร์คเนี่ยล้มลงในทันทีครับ พออาร์คล้มเนี่ยก็เลยเป็นจังหวะนะครับให้อารูโตะแล้วก็โฮโรบิเนี่ยใช้ท่าไม้ตายพร้อมกันครับ อารูโตะนะครับซัด Zero Two Big Bang ครับเตะอาร์คจนกระเด็นหลุดออกจากร่างจินก่อนเลยครับ ก็เลยเป็นจังหวะให้โฮโรบิครับรับหน้าที่นะฮะซัด Sting Dystopia ครับเตะเหล็กในเข้าใส่อาร์คเต็มๆครับ แต่อาร์คยังไม่สิ้นนะฮะยังไม่ตายนะครับอารูโตะนะครับปิดฉากด้วยการพุ่งเข้ามาแล้วก็เตะทะลุร่างของอาร์คไปนะครับแล้วก็ทำลาย อาร์คไปได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งอาร์คครับที่ถูกพวกอารูโตะจัดการไปแล้วเนี่ยก็กลับขึ้นไปยังดาวเทียมอีกครั้งหนึ่งครับก็ยังรอดอยู่นะ แต่ว่าครับอาร์คคิดจะดำเนินแผนการใหม่ทันทีครับโดยการที่อาร์คเนี่ยจะใช้ดาวเทียมอันเนี้ยสั่งการแล้วก็ทำการ reset เหล่าฮิวมาเกียให้หมดเลยครับฮิวมาเกียก็จะหยุดทำงานนะครับก็เป็นค่าตั้งต้นนั่นเองนะฮะ แต่ทว่าครับซูบารุครับที่เดินทางขึ้นไปยังดาวเทียมแล้วครับก็เตรียมการรอไว้แล้วครับซูบารุทำการปลดการเชื่อมต่อของตัวดาวเทียมนะครับแยกส่วนดาวยานอวกาศด้านหลังออกจากกันครับ จากนั้นก็เรียกให้พี่ชายของเขาเนี่ยจัดการได้เลย แน่นอนครับอิคาซึจิครับประจำการอยู่ในยานอวกาศลำนั้นแล้วครับแต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในฐานะอิคาซึจิครับแต่เขาเป็นนักบินอวกาศไรเดนครับ แห่งบริษัทฮิเดนอินเทลเจนนั่นเองครับไรเดนครับระดมยิงใส่ดาวเทียมเพื่อทำลายอาร์คไปพร้อมกับดาวเทียมในทันทีครับผม ซึ่งอาร์คนะครับพอเจอการโต้ตอบแบบนี้ครับก็ต้องสั่นกลัวครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยไม่อยู่ในการคาดการณ์ของอาร์คเลยครับ อาร์คก็เลยร้องลั่นออกมาครับแล้วก็พร้อมกับระเบิดไปกับดาวเทียมเลยนะ อารุโตะครับที่มองเหตุการณ์อยู่ด้านล่างครับเห็นดาวเทียมระเบิดก็โล่งใจครับคิดว่าทุกอย่างเนี่ยจบลงแล้วครับ แต่ด้านโฮโรบิครับที่แบกจินอยู่เนี่ยลุกขึ้นแล้วก็ขอบคุณอารุโตะนะครับที่อารุโตะเนี่ยทำให้เขามีความฝันเป็นของตัวเองครับ อารุโตะเลยถามโฮโรบิครับว่าจะมาอยู่ที่บริษัทของฉันไหมล่ะ แต่โฮโรบิครับปฏิเสธครับแล้วก็บอกว่าความฝันของเขาก็คือการกวาดล้างมนุษยชาติครับซึ่งมันก็ไม่ต่างจากเดิมเลยนะฮะ แต่ว่าต่างกันแค่ว่าคราวนี้ครับโฮโรบิเนี่ยตัดสินใจเองครับ โฮโรบิคิดว่าตราบเท่าที่ยังมีมนุษยชาติอยู่ในโลกนี้ซึ่งมนุษยชาติเนี่ยมันคือต้นกำเนิดแห่งความชั่วร้ายไง ถ้ายังมีมนุษยชาติอยู่ในโลกนี้สักวันอาร์คก็อาจจะเกิดขึ้นมาก็อาจจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งก็ได้นะฮะ การมีตัวตนของมนุษยชาติเนี่ยมันถือว่าเป็นภัยต่อเหล่าฮิวมาเกีย พูดจบครับโฮโรบิก็ใช้ดาบครับสร้างฝุ่นควันแล้วก็หนีจากอารุโตะไปครับแล้วก็ยังยืนกรานกับอารุโตะด้วยนะครับว่าไม่ว่ายังไงครับมนุษยชาติก็ต้องสูญสิ้นไปครับผม แต่จริงๆไม่ต้องใช้ดาบฟันหนีอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าตอนที่แล้วยังแบกอิคาซึจินี้แบบกลับหน้าตาเฉยเลย <laughs> อ่ะตอนนี้ก็จบลงที่ประมาณนี้ครับผม
ครับครั้งที่แล้ว มันดื้อๆไปไงอันนี้ก็ต้องมีอะไรขึ้นมาแบบนิดนึงนะ
<laughs> ไปตัวอย่างตอนต่อไปดีกว่านะ โฮโรบิครับนำทัพเหล่ามาเกียครับเข้าโจมตีนะครับเข้าโจมตีตัวเมืองเพื่อทำการกวาดล้างมนุษยชาติครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นคำพูดของโฮโรบิที่พูดว่ากวาดล้างเริ่มกวาดล้างมนุษยชาติด้วยแล้วก็มีนะครับตัวละครตัวใหม่คนนี้ครับผมเดี๋ยวจะมาบอกว่าเขาเป็นใครนะฮะ
อืม
ตัวละครตัวใหม่คนนี้นะครับสั่งการให้ ใครบางคนนะครับกำจัดโฮโรบิซะซึ่งใครคนนั้นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นจินครับที่รับการสื่อสารนะครับ ก็น่าจะเป็นคนชายที่อยู่เบื้องหลังการฟื้นคืนชีพของจินนะฮะ
เขาคือใครครับ
แล้วก็เป็นคำพูดของอาสุนะครับที่บอกว่าท่านอาร์คได้คืนชีพกลับมาแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นการปรากฏตัวของนี่ครับอาร์ควันครับผมปรากฏตัวในตอนหน้าแล้วนะฮะมาไวทีเดียวครับ
นะครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นอาสุนะ ตอนนั้นก็เป็นคำพูดของจินครับที่พูดว่าถ้าเป็นแบบนี้โฮโรบิจะถูกอาร์คแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับก็ไม่รู้ว่าอาร์คจะทำอะไรโฮโรบิครับแต่ก็เป็นฉากสู้ระหว่างแรมเพจวอลแคนครับแล้วก็โฮโรบิครับ
อืม
แล้วก็เป็นภาพของอารูโตะครับที่ถูกอาร์ควันเนี่ยกระชากคอเสื้อยกตัวลอยเลยนะฮะ
นะครับ
แล้วภาพต่อมาครับเป็นภาพที่อารูโตะเนี่ยวิ่งแล้วก็ตะโกนครับตะโกนเรียกชื่อของอิสุออกมานะครับแล้วก็เป็นการสั่งลาของอิสุครับที่บอกอารูโตะว่าลาก่อน จากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นครับผม
อืม
แล้วก็มีโบของเธอตกลงมาอย่างพื้นนั่นเองครับนี่คือตอนที่42ครับ
ครับผม
ก็รอติดตามกันไปตอนหน้านะ <laughs> เข้มข้นทีเดียวนะฮะสำหรับ Zero One นะครับก็ยังน่าติดตามแล้วเพิ่งรีบโฟกัสกับทางด้านของเซเบอร์นะดู Zero One ก่อน นะครับยังน่าตื่นเต้นอยู่ครับ
เป็นกำลังสำคัญมากๆเลยด้วยนะ
ใช่ครับผม
โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเปาแล้วก็
นุกครับ
สร้างผลงานที่ดีต่อไปนะครับ
อย่าลืมไปติดตามกันใน Twitch ด้วยนะครับกด Follow กันไว้จะได้ไม่พลาดการไลฟ์เล่นเกมสดพูดคุยกันนอกรอบนะครับไลฟ์ทุกวันนะฮะช่วงดึกเวลาประมาณนี้แหละนะครับก็ไปนั่งพูดคุยกันในนั้นได้นะครับก็มีชาวเราอยู่ในนั้นพูดคุยกันทุกคืนแล้วก็ใน Facebook ด้วยครับกดไลค์กด Follow กันในเพจ Facebook กันด้วยเนาะจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆของเรานะครับรวมถึงในกลุ่มครับกดเข้ากลุ่มกันได้เพราะในกลุ่มมีทั้งข่าวใหม่ๆของไรเดอร์แล้วก็มุกตลกไรเดอร์ด้วยนะฮะแล้วก็คนชอบไรเดอร์อยู่ในนั้นกันประมาณ 4,000 คนนะไปกดเข้ากันได้แต่อย่าลืมตอบคำถามให้ถูกต้องด้วยที่ถูกต้องขอแค่ข้อแรกเลยข้อ2ข้อ3คือพวกเรา ถ้าพวกเราอ่านหนังสือก็ตอบได้อยู่แล้ว <laughs> นะครับข้อแรกขอให้ตอบถูกแค่นั้นเองจบ
อืมครับผมถ้า
ตอบไม่ถูกก็ไม่รับเข้านะจ๊ะ
ใช่ครับถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าแจ้งเข้ามา ในเพจ Facebook ก็กดสมัครเข้าไปใหม่แล้วก็เขียนแจ้งไว้ด้านล่างนะฮะว่าโดนเตะออกจากกลุ่มเพราะอะไรหรืออะไรยังไงแก้ตัวกันข้างล่างนะเห็นมีคนทักเข้ามาเหมือนกันโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะอย่าลืมกดกระดิ่งที่
ครับผม
YouTube ด้วยเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่แล้วก็การไลฟ์เล่นเกมจากผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเปล่านะครับโอเคครับสำหรับคืนนี้ขอลาไปก่อนครับฝันดีทุกคนครับบ๊ายบาย
บาย